ฟ้าน้อยสุเมธ ปลอมตัวมาเป็นมานพน้อยชายพเนจร แอบลักลอบมีความรักกับศรีสุรา นี่แหละครับ จุดหมายที่บุคคลทั้งสองนัดแนะมาพบกัน ความรัก จะหยุด สงครามได้หรือไม่
สวยจริงแม่คุณ เป็นบุญนำพาให้มา เจอ อย่าจางห่างหาย
อุ้ย โดเรมอนโดเรมี่
ให้นำชัย คอยเด้อ
อุทยานหลวงของแผ่นดินเทพทอง
น่ารักน่ารัก ไม่เห็นหน้าน้องพี่ต้องมองยืนเหม่อสวยจริงนะเมื่อแรกเจอ ถูกใจ
ไปลองไปสิ
สมัยนี้เชื่อไม่ได้ ทำเป็นเจ้าชู้ หวังเป็นคู่ เคียงไกล ไม่นานก็ชินแล้วไปมี
ไม่หนีไปไหนหรอกนะ
รักใหม่ หลอกกันเมื่อไรแล้วพี่นำชัยต้องเจอดี
พูดจาพี่ไม่ได้มาหวานล้อมถ้าให้พี่กอดพี่หอม
จริงเปล่า หอมไม่ได้
นำชัยก็พร้อม ไม่หนี
พูดนะ
จะรักดวงเก้าจะคอยเฝ้าทุกนาทีเชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงอแง
แค่ห่วงใย
จริงเหรอ
ถ้าพี่นำชัย นั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งกอยเอาลืมลูกสาวพ่อแก่
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่สาว
รับรางวัลจากป๋าจอดก่อน
พ่อแม่ ถ้าพี่ รักแน่ อย่าลืมทองแทนพี่
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
นำชั
รางวัลน้ำใจ
ย
พูดจาพี่ไม่ได้มาหวานล้อม
อ้าว ดาวตลกรับรางวัลจากพี่หนิงด้วย ครับน้องแพรรี่แพรรี่
กอด พี่หอมนำชัยก็พร้อ
ขอบคุณป๋าจอด
ม
แพรรี่ไปทางนู้น
ไม่หนี จะรักดวงเก้า
ขอบคุณ น้อง
น้องเก๋
จะคอยเฝ้าทุกนาที
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณ
เชื่อนะคนดีรับรองไม่มีงอแง
นี่แหละครับความเมตตา
แค่ห่วงใย ถ้า
ต้องขอบพระคุณนะครับคุณแม่จากจังหวัดเพชรบุรี
อย่าวิ่งกอยเอาลืมลูกสาว พ่อแก่
มีลูกมองเสียด้วย
โถแม็กหมด ต้องใจกล้ารีบไปหา พ่อ
เอา
แม่
งอนไปแล้ว
ขอบพระคุณ
อย่าเพิ่งท้อแท้นะพี่ นำชัย แหมแฟนพ่อเบิ้มแม็กหมดจะได้ มีการไล่บอกให้ไปก่อน
พี่แจ๊
เดี๋ยวมาใหม่
วันก่อนหลงไปโลกอื่น
แม่ครับยังไงผมรออยู่นะ
เดี๋ยวร้องวนอีก3 รอบ
พี่แจ๊ครักแน่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอบพระคุณมากๆนี่แม่ใหม่ของดวงดาวเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
บอกแม่สิกูมีลูกแม็กขาย
ขอบคุณคุณแม่นะครับจากเพชรบุรีด้วยนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยพี่สาวขอบพระคุณนะ
แม่ตุ่นนะจ๊ะ
ขอบคุณ
มอบให้กับดวงดาว
แม่จ๋าแล้วแม่มากับแม่อะไรนะ ย่าน้องปอยอ่ะย่าน้องปอยอ่ะบอกเก็บหลานกลับไปด้วยซนเหลือเกิน
มึงเต้นสิเผื่อแม่จะเห็นมึงเต้นไว้เต้นไว้เต้นไว้เผื่อแม่เห็น เต้นเอาไว้เผื่อแม่เห็น เต้นไว้เต้นไว้ แม่ไปไหนแล้วแม่กลับที่แล้ว
พี่แจ๊ครักแน่ จะขอดูแลดวงดาว ตลอดไป
ความรักของ ฟ้าน้อยสุเมศ กับศรีสุรางค์
เราได้มาอยู่ คู่กัน จนถึง วัน โลกแตก บำรุงรัก ต้นแรก ให้มี แต่กลายหนอ จะใส่ปุ๋ย มากมากให้ต้นรัก สดใส ให้เกิดผล ต้นใหญ่ ให้แตกใบ แตกช่อ ขอรัก แม่สี สุรา
รักจริงหรือเปล่า
จริงสิจ๊ะ
รักจริงเหรอจ๊ะ
จ้า
พูดจริงเปล่าแจ๊
พูดจริงสิแก้ว
จริงเหรอ
จริง
งั้นพวงเนี้ย หนูขอได้ไหม
ไม่ได้พี่เป็นคนมีความรักแล้ว พี่ต้องรักตัวเองก่อนสิ
เรื่องเงินเรื่องทองไว้กันที่หลัง
ขอรักแม่ศรี สุรา พี่จะไม่ห่าง ไกล ตัว จะอยู่รวม เป็นครอบครัว จะขอ เป็นบ่วง รวมบ่อ จะขอรัก ดวงดาว
พูดแล้วนะ
จะขอ เป็นข้าว รวมกอง
พี่จงสัญญา พานัก ให้ เป็นสัจธรรม ที่อยากเจ้าชู้ น้องช้ำจงฟังคำแหมเล้าหรือซะด้วย
วันนี้รู้สึกว่าจะรักเมียมากเลย
จงฟังคำน้อง ขอ พี่จง รับปากว่าพี่ จะรักดวงเก้า อยู่ กันจนแก่ จนเฒ่า อยู่ กันเหมือนเต่าร่วมหม้อ สบายแล้ว
ว่าตังนี่หว่า
เอ้ยติดมาได้ไงเนี่ย
คิดว่าเป็นมิตรแท้ที่แท้เป็นมิจฉาชีพนี่ ฝากหน่อยนะฝาก
แม็ กไม่ดีแม็กไม่ดี
จะทิ้งเมืองไปสร้างบ้าน แล้วอยู่ด้วยกัน สองคน ถึง ตกอัพแม่ลำจังเลยเต้นม้าไม่เหนื่อยไง
พี่หายเหนื่อย
คนนึกว่าเขาเป็นเฉลิมชัยมาลัยนาคมั้ง
ถึง ตกอับ กลับมาจน เราสองคน ไม่ทอ จะซิจะ
ช้าๆไม่ต้องรีบพี่รอฟังอยู่
มันก็มีอยู่นิดเดียวทำไมมันพันกันจัง เอาใหม่นะ
ไม่เป็นไร
3 4 action นะ
เอามา ราคาเดิมนะแม่
จะเล่น ลิเก ซื้อบ้าน สัก30 ล้าน ก็พอ
เท่าไหร่นะ
30 ล้าน
ระดับนำชัยแล้วจิ๊บจิ๊บ
พี่เก็บตังค์มาประมาณ
พอไหม
7 ปีแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ต้องขาดนิดหน่อย
ได้เท่าไหร่ ขาดเท่าไหร่จ้ะ
30 ล้านนั่นแหละ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ เนี่ยเล่นกระโดดก้าวไปถึง2 ปีแม่ตอนนี้
ทำไม
นำชัยสบายแล้ว
สบายยังไง
มีบ้าน